มินนี่มากินข้าวแล้วลูก
ค่ะแม่เดี๋ยวหนูไป
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยแม่ทำอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
แหมปากหวานใช่แล้วเรา อ๋อ อ่ะ นี่ อ่านี่แม่เตรียมเอกสารให้เรียบร้อยแล้วนะ เก็บดีๆเลยอย่าทำหาย
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่าประสบการณ์ฉีดวัคซีนที่แย่ที่สุดในชีวิตให้ทุกคนฟังกัน นั่นก็คือการฉีดวัคซีนไบเฟอร์เราอะไปฉีดมาเมื่อวันก่อนใช่ปะคือแบบเราปวดแขนตุบๆมากอะแล้วคือกลับบ้านมาใช่ปะเรากินอะไรไม่ลงเลย เพราะว่าแบบมันจะอ้วกอย่างเดียวแล้วก็หน้ามืดหายใจลำบากไหนจะไข้ขึ้นอีกทุกคนคือแบบ
คือว่าผมเพิ่งไปฉีดไบเฟอร์มาเข็มแรกนะครับผมยังจำทั้งอาการแล้วก็ความรู้สึกของมันได้อยู่เลยครับ
เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ร่างกายเรารับไม่ไหวจริงๆคือแบบ
อาการแรกของผมนะครับก็จะคือ
อืมทุกคนด้วยความหวังดีเลี่ยงเถอะค่ะ
ปวดแขนครับ ปวดมากเลยครับหลังจากที่ฉีดมา
มีนกินขนมไหมลูก เนี่ยแม่ซื้อเวเฟอร์ช็อกโกแลต หมูแผ่นอบกรอบ มีเกาลัดด้วยนะลูกกินไหม มิน มิน
มินเป็นไรลูก
แม่หนูไม่อยากฉีดวัคซีนแล้วหนูกลัว
ไม่ได้มินมินต้องฉีดนะ
ถ้าหนูฉีดแล้วเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไง
ทุกอย่างจะโอเคเชื่อแม่นะ
จะโอเคได้ยังไง คนออกมาพูดเยอะขนาดเนี้ยจะไม่ให้หนูกลัวได้ยังไง
ไหนใครพูดอะไรขอแม่ดูหน่อย
ทำไมเอาข่าวมาปล่อยกันมั่วขนาดนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรไม่ร้องไม่ร้องใจเย็น มินอย่าเพิ่งไปเชื่อนะลูก นี่มันข่าวปลอม นั่นก็ปลอม นี่ก็ปลอม รูปที่เอามาก็รูปในเน็ตนะลูก เวลาอ่านข่าวหนูใช้สติดีๆ แม่ไปศึกษาวัคซีนที่มินจะฉีดมาแล้ว มันไม่อันตรายนะ เชื่อแม่ ทีนี้ต้องไปฉีดนะ
ค่ะแม่
สัญญา สัญญากับแม่แล้ว